ยังบ่ทันแล้วทันทั่วจากเกาะช้างอยู่เด้อทุกคน อันนี้รอบนี้ก็สิมาเว้าถึงคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งที่เราไปอยู่เทิงเกาะช้าง บรรยากาศโดยรวมก็ดีเด้อทุกคน เครื่องดื่มอาหารก็หน้าตาดีแซ่บอยู่สมชื่อ และที่สำคัญร้านเพิ่นงามงามวิบวับ บรรยากาศดี มุมถ่ายรูปก็หลาย แต่ว่าอันนี้เราก็บ่ได้ถ่ายมาหลายปานใดนะ มุมมองออกไปก็สิเป็นวิวทะเล มาเบิ่งบรรยากาศตอนเข้า บรรยากาศลานจอดรถของเพิ่นก็สิเป็นบรรยากาศภูเขาเขียวๆประมาณนี้ หน้าร้านลานจอดรถก็สิมีหม้องจอดรถหลาย เทิงมอเตอร์ไซค์ เทิงรถใหญ่ เทิงรถยนต์ จอดได้ ร้านเพิ่นก็สิตกแต่งด้วยต้นไผ่ แล้วก็มีหน่อไม้พร้อม ก็คิดอยู่ว่าสิเก็บใส่กระเป๋ามาบ่ แต่ว่าก็บ่ได้เก็บดอกจ้า เว้าซื่อๆ ก่อนสิเข้าร้านก็ขออนุญาตถ่ายรูปหน้าร้านเพิ่นก่อน เพราะว่ามันมีมุมถ่ายรูปหลายอีหลีจ้า ดอกกล้วยมงกล้วยไม้ หน่อมงหน่อไม้ โต๊ะเต๊อะเก้าอี้ ก็จะเป็นแบบเดียวกันหมด นี่ทุกคน เราก็นั่งถ่ายรูปซะก่อน แชะแชะ แล้วเราก็ย่างไปเบิ่งกฎระเบียบเพิ่นนิดหนึ่ง กฎระเบียบเพิ่นก็สิมีอยู่นิดหน่อย กรุณาให้ลูกค้าทุกท่านสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มหนึ่งรายการต่อคน แล้วก็บ่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่น บ่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานำ แล้วหน้าร้านเพิ่นก็สิมีเมนูอาหารให้เราเปิดเบิ่ง เมื่อเราเบิ่งเมนูแล้วเราก็เข้าไป เราก็ถอดหมวกถอดหยัง เราก็เข้าไป บรรยากาศร้านโดยรวมก็สิออกสไตล์แบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดหนึ่ง เบิ่งจากการตกแต่งร้านแล้วนะ ข้างในร้านก็สิเป็นติดแอร์หมดเลย อาหารเครื่องดื่มราคาก็บ่แพงมากนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญเราเข้าไปในร้านเราก็ต้องถอดรองเท้าก่อน มีมุมให้ถอดรองเท้านะคะทุกคน ร้านเพิ่นก็สิติดพรมหมดเลย ถอดรองเท้าประมาณนี้ อย่าสิย่างเวิมๆเข้าไปเด้อ บ่ได้เด้ เขาให้ออกมาถอดรองเท้าเด้
ริมฝั่งนู้นอย่างนู้นมีไหมคะว่างไหมคะ
พู้น เพิ่นก็สิถามมาจักคน
อ๋อโอเค
เราก็ว่ามาห้าหกคน
ก็คือเป็นตรงนี้
เราก็นั่งโต๊ะใหญ่ไปเลย เพราะว่าโต๊ะน้อยริมหน้าต่างริมกระจกนั้นวิวดีๆน่ะ คือคนจองเต็มหมดแล้ว โต๊ะไม้เพิ่นก็งามงาม บรรยากาศข้างนอกเราย่างออกไป ก็สิเป็นบรรยากาศประมาณนี้ มีมุมถ่ายรูปหลาย แล้วแต่มักมุมใดเราก็ถ่ายมุมนั้น ติดริมทะเลประมาณนี้ บรรยากาศโดยรวมก็คือดี อย่าลืม เลอเจ้าจอมเกาะช้าง ลงจากท่าเรือมาก็เลี้ยวขวามาเลยจ้า